ไม่เห็นไม่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มี
ไม่เห็นแปลว่า ไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีฮะ
เออ
ไอ้บอไอ้แห่สัก
กับแฟนมันยังด่าเลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออมันด่าเสียเลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออ มัน ไม่กระทืบซ้ำก็ดีแล้วไอ้ต้า
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ยาวยาวยาว พอหอมปากหอมคอ
ปะขอบคอ ไอ้ต้าขึ้นเสียงทีเดียวไอ้เฟรมเงียบกริบอะ
เจ๋งเจ๋ง
ธรรมดาก็ไม่พูดอยู่แล้วอะไม่ดูเงียบเข้าไปอีกอะเออ
เงียบเก็บอะ เงียบดีเดี๋ยวกูขึ้นเสียงปุ๊บไอ้เหี้ยกูอยู่ในห้องคนเดียวไม่มีใครได้ยิน <laughs> เงียบเลย
เงียบ
นั่งเงียบเลยกู
พูดไปเลยพูดจริงเนี่ย
ไม่ได้ยินเลย
อะไรวะ
ต้าทดสอบด่าบอสให้ฟังหน่อย
อ๋อเอาไปพวกกิง
ปัชวอกิง ปัชวอกิง คือก็คือปัชวอกิงอะ
เว้ยรู้จักไปพวกกิงเหรอ
แจ็คสัน
โอ้โหไอ้บอส มึงดูวง
ใช่สบาย ชิวๆนะวงอะไม่เท่าไหร่
ว่าไม่มีใครลงเลย
หรอประมาณกู สมกมี7 ลูก
ไว้ได้จนหลอยมาแล้ว
เออไปเลยบ้าไปเลย
ตึ๊ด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 
ต้าไฟลิงไหม
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ต้าไฟลิงอ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแมว แล้ว เก็บไว้รถดิ
แต่น้ำมันจอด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 
เก็บไว้ไปเจอข้างรถน้ำมันนะเก็บไว้ไปเจอข้างรถ
แต่น้ำมันก่อน
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
มีสะพานอยู่ อุ้ย
ขอบคุณมาก
เออแล้วความแล้วมึงเดินไปเสียงปัก แล้วตอนนั้นมีรถ
เกมโคตรดี
หลังมีรถมาตามนี่
<laughs>
ไม่จอดไหนวะ
วิ่งตามเลยอะวิ่งตามเลยอะ กูวิ่งตามเลยอะ อุ้ยหลังยิง
เฮ้ย ข้างหน้าเอ้ยหลังยิงกู
หมู่บ้านในเมือง วิ่งไม้ไวเลยวิ่งไม้ไวเลยวิ่งไม้ไวเลย วิ่งไม้ไวเลยวิ่งไม้ไวเลย
เรารู้สึก
บวกกันแล้วบวกกันแล้ววิ่งไม้ไวเลย
ดีนะบก เฮ้ยรถ อยากกินเนี่ย เสี่ยวอะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวเรียกอะไร เสี่ยวเมี่ยน เสี่ยวเงี้ยน เสี่ยว เสี่ยวเงี้ยน
รถวิ่งหนีแล้วหมดเลยวะ
น้ำที่เดียวจะได้ประหยัดน้ำโหยอะ ไม่เสร็จนะเมื่อกี้ไม่ได้เสียงคุณแคททำไมเป็นคุณแคท
ไปนู่นแล้ว
ตาคนน็อกปะไม่น็อก
ฮะ
นู่นนู่นนู่นใต้เนินใต้เนินนี่ ซ้ายมือซ้ายเป้านี่สองตัวสองตัว
เออยิงยังไงอะเพื่อนได้วง
เหี้ย นี่มาขยับมาขวาแล้ว กี่เมตรวะกูดูให้ จากมึงอะ1 2 300ประมาณ300จากมึง
นอนเนาะมันนอนอยู่เหรอ
ไปไหนวะนี่ขยับแล้วนี่ เอาเลย
เข้าหัว
ยืดสูงไป
น็อก
โดนเอ้าตายเลย
อ้าว บอโปเฮีย
อีกตัวนึงเข้าหัว มันจะชุบเพื่อน
บอโปชุบอะไรอะกูซ้ำตายไปแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า มึงซ้ำตายใช่ไหมแล้วมันจะมาเก็
<laughs> บอส
บไอ้บูชิปอะ
บอส <laughs>
เฮ้ยตากลัวข้างหลังมาวะมึงดูวง
ใช่ใช่ใช่กูกลัวหลังไม้แหละ
ใช่แต่กูไม่กลัวนะที่ไปเอาไอ้ดอกเอ้ยตั้งนานมีรถข้ามไป กูว่าน้องเศร้าเลยว่าเหี้ยเป้ง อะไร
ยี่รถจากสะพานรถจากสะพาน
รถใต้สะพานหรืออะไร
ดักสะพานเห็นไหมรถข้าวนะ ยังเห็นอยู่นะกูจะว่ายน้ำ
ไม่เห็น ถ้าพี่ก็ศูนย์คูณ15
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย อ่ะพี่ก็สูตรดรอปกับคูณ15
อืม
ถามจริง
มึงดีไม่ผิดหรอก
เฮ้ยเสียงรถ
แล้วเสร็จแล้วหลัง ที่กูดำน้ำอีกครับ
เดี๋ยวว่ายน้ำเลยเฮีย
กูมีปืนสโมกไหมวะเนี่ยมีปืนสโมกแต่มันต้องใช้ระยะยิงมันอยู่ไหนวะดูให้หน่อย
เนี่ยอยู่ของกูเนี่ย เริ่มพลิกคว่ำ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 
ไม่ ขึ้นมากูต้องรีโหลดปืนมันลุมคว่ำลงคว่ำ
ไม่ได้ข้ามสะพานไม่ได้ไว้แล้ว
เชี่ยต้นไม้บังกูมองไม่เห็นมองไม่เห็น
รอไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไปไปไป ให้ไปสะพานไม่งั้นเดี๋ยวเราเล่นยากนะถ้ามันเห็นเรา
ได้วงอีกหนึ่งนาทีเองวะเฮียไกลนะ ปล่อยมันไปก่อนถ้ามันเห็นก็ปล่อยไปกันฮะ เฮ้ยมันลง
เห็น เอ้า
อ้าวตายโดนหนึ่งเหรอโดนชนใต้คนหนึ่งลงน้ำ จอดปุ๊บ โดน
น็อก
ขออาทิตย์เถอะขออาทิตย์เถอะ
เออใครดึงขากู
ขออาทิตย์ขออาทิตย์
กูโดนดึงขา บอสยิงให้บนบกให้หน่อยสมองให้กูหน่อยสมองให้กูหน่อย บนเขามีบนเขาหลังอะยิงกูอยู่ สมองให้หน่อย
ไหนวะ
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
ต้องข้าปะ
สมองให้หน่อย
สมองเขาอยู่สมองเขาอยู่สมองเขาอยู่เออ ไปแล้วขวามาร์กูมาร์ต้องรถใช่ไหมตรงขวามาร์
อุ้ยน่ากลัว หลังมีป่ะไอ้เหี้ยดูกัน
กูมาช่วยเพื่อน กูยิงยางแล้วมัน โดนหนึ่งกูโดน
น็อกตาย
ยิงยางรถได้ปะเอ้า อ๋อมันโดนวงนี่
ไม่เข้าหัวเข้าตัว
แล้ววงแรงด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยบ้านนี้มีรถด้วยวะ
ก็รถไอ้เฮียนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
รถที่เรายิงมันน่ะ
อ๋อเออว่ะลืม
อยากได้ยา first aid หน่อย
เอ๊ะมาเก็บไว้ศพอ๋อศพอ๋ออ๋อ
อ๋อศพอีกที่หนึ่งนี่มาไม่ใช่ศพที่เรายิง
นี่ศพนี่
ได้
โอ้โหยาเพียบ วะเก็บไม่มีคุณแปดวะ มกกระเป๋ามันกระเป๋าอะไรก็สอง ต้องไปแล้ววะเพื่อน
ไป รถมันเกยได้ใช้ได้อยู่ปะ คูณ8พอคูณ15มันไกลไป
เอ้า
ไม่มีที่ซ่อมหรอวะ มาขึ้นมา ปืนเลยนะปืนเลยนะ ไม่ได้เจอมันมีที่ ไม่มีโล่ในรถ
อืม
ได้อยู่นะ ต้าสมองปะมันมี7 ลูกไม่รวม
มี3ลูกพอเต็ม
พอแล้ว
หิน ไม่มีที่เล่น
มีหินข้างหน้าขึ้นมาหน่อยได้อีกสเต็ปหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มีรถส้ม เฮ้ยคนข้างบน กี่เมตร
ตรงไหนวะ
นี่นี่
ตรงไหน
นี่นี่นี่
1 2 3 300 350 400 ติ๊กไป 3นะเพื่อนหน่อย
3 400 โอเค
อะไรอย่างนี้ครับ นี่แบบ มันเล็งกูแต่มันไม่เล็งมึงวะ โดนหนึ่ง
น็อก ยิงเป็นน็อกวันนี้ยิงเป็นน็อก
3-1
ติดรถมาซ้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ซ้ำกูซ้ำแล้วนะเดี๋ยวตัวนึง
ตรงไหนอะ
ไปก่อน มันรถส้มมาของมันเว้ย มันจะให้เราพาไปรถส้ม ไปไหนอะเล่นไหนเล่นซ้ายอะ
นั่นดิ
ซ้ายมันเดินต่ำอะ
ซ้ายมึงมีรถไปเมื่อกี้
ขวาเลยปะล่ะ
วิ่งเข่าไปเลยยัดแม่งเลย
มันจะมกไม่ใช่จะมกเราแล้วนะ
เอาขวาไปก่อนก็ได้ตรงไปเลย
ขวายาวนะ
มีอะไรอุ๊
นี่เป็นรถแคท
มีอะไรดับลง
ไอ้เกาะเนี่ยให้เราอะ ถ้าบนเขามีรถตรงสีขาว
ใช่เห็นแล้วรถสีขาวโอเคมันอีกตีหนึ่งเห็นแล้ว
เฮ้ยมีคนเอาไอ้รอบคุณแคท
อุ้ย
นี่ sniper บน
ทางขวา เครียดโล่งว่ะ
ข้างหลังไม่เห็นเหรออย่าไปเปลี่ยนรถว่ะ
เรื่องเข้าวงมา
ขยับรถนะ
คุณเล็งบนเขาอยู่บนเขาไม่เห็น มันพยายามเอ้ยสไนมันพยายามยิงตัดล้อ บนเขา
กูกลางกูยืมนี่ก่อนแล้วกันโล่
สไนมันยิงยังไงวะ มันพยายามยิงตัดล้อไอ้รถคันในคันนี้
มันอยู่บนเนินอยู่อ่ะ
เนี่ยมันพยายามยิงตัดล้อรถคันนี้อยู่
ไม่เห็นหรอตา ไปไหม
อ๋อมันชุบ
มีต้ามีคนนอนอยู่บนรถเนิน ยะ
กี่เมตรวะ
1 2 200 200 200เพื่อนหน่อย เอาเลย
แป๊บนึง
หัวนะ เอ้ากูลองยิงเลย
300พอดีเป๊ะ
โปเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ยิงเป็นน็อกยิงเป็นน็อกแล้ววะ
ถ้ามีกระสุนเอเคป่ะขอหน่อยหนึ่งนี้
ไม่มีกูจะขึ้นปืนเขียว
กูเหลือ 7 นัด ทำไมมึงไม่พกวะ
เฮ้ย บอสนี่
ตรงไหน วิ่งมาเหรอ
ไม่เห็นปะ
อ๋อ เอาเลยปะล่ะ
นี่ตัวสไนปะ มันน่าจะล็อกกูปะ
ล็อกมึง
ไม่ล็อกไม่ล็อก
มึงจะมาไหมก่อนที่มันจะปิดประตูมึงนะ
ไม่กูเปิดประตูไว้ บอกทัน ตอนนี้มันยังไม่เห็นเราเว้ยบอสอย่าเพิ่งมีมัน มันยังไม่มองเรามันยังไม่มองเรา บอกว่ามึงเอารถแอร์ไว้ใช่ปะล่ะ
แอบไว้
เออโอเคมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นรถ อ๋อไม่มี
รอ เพราะมันอยู่เกือบนอกวงเลยอะ
เจอ ตั้งอยู่แล้วถ่าย น็อกหนึ่งตา
สวย
เสียเวลาละ เอาไอ้วงมาถ้าวงมา
ไป
ไปไหนอะหรือไปขอบตรงนู้น
เดี๋ยว
ไม่รู้มีที่เล่นวะ
ไปไหนตรงนี้ได้ป่าวะบนเขาได้ปะ บนเขาของรอดอยู่ป่าวะเฮ้ยบนเขารอดอยู่นะ
เพราะขนาดนั้นไปนอนตรงนั้นได้ก็แปลว่าไม่น่ามีคนแล้วเนาะ ใช่ไหม
ไม่รู้ฉีกออกสายก็ได้ออกสายหน่อย
ไม่ตรง
ออกสายไม่ได้ต้องเล่นเลย รถเพียบเลยวะเข่าเพี้ยเนี่ย
ที่นี่
มาระวังหลัง
ไปเถอะ เป็นอันเก่าอะนะ เพื่อ ที่ไหนวะ
รถสปอร์ตซะด้วย
ไม่รู้ว่าซ้ายจะมีใครย่องมาหาบ้าง
ซุปเปอร์คาร์
ไปได้ไปกันเลย บางงบเรือ
โอ้ยเชีย ในเมืองมีแน่ๆ
เฮ้ยซ้าย มันเสีย ไปตรง ความยากคือซ้ายหรือขวาเนี่ยจ้าประเด็น
เฮ้ยตรงนี้ กี่เมตร 3
อะไร สาม
รอแป๊บ เหี้ยอุ้ยใช่ไหมเมื่อกี้มันนิ่ง
ไม่เอาหนึ่งสอง
ไม่เห็นกูแล้ว ตาไวจังนะไอ้เหี้ยแอบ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 คมอยู่
โอ้ยกูโดน อ๋อไม่ติดเหรอวะเปิ้ลจากไหนวะ
ที่เดิมไหมแหละ แม่งคมจัดเลยอะ เห็นกูแป๊บเดียวแม่งไอ้นี่เลยอะ
ตากูไม่อยากขึ้นกูกลัวซ้ายวะ
แล้วมึงได้เอาโล่มาน่ะ
เราจะแบก
บนรถอะ
เอามา เฮ้ยเฮียผมแบบเดียวมันยิงแล้วอะ โดนปะ
ไม่รู้ไม่เห็น คมเกินพี่ชาย
ไม่มี sniper อีกอันหนึ่งสำรองที่ไหนวะตรงหินเหรอ
เสียวหลังกูเนี่ย
มีกระบอกหนึ่งอะ
หมู่บ้านน่ะมาแน่เลย
กูเสียวเนี่ย หมู่บ้านวงบีบมันด้วยนะ
เดี๋ยวกูมูฟไปเนี่ย
ถ้าแต่กูวิ่งลงซ้ายก่อนนะ
สโมกก่อนเดี๋ยวกูมูฟรถ
มีไปที่รถมันไปที่รถมัน คนเดียว ไปตรงขวาไอ้เหี้ยตั้งรถขวาไหลสัตว์
เฮ้ย
มาตั้งมา
ข้างหน้าเมียดอก
มันไปดอกมันเลยดอกไปแล้วมันเลยดอกไปแล้ว
เออไม่ไป
ขอไปปื้ดไปเอาดอกได้ปะ
แน่ใจ เอาไปเลย
มันเอารถมันวิ่งผ่านไปแล้ว ขอแค่เกาะ
บ้านนี้มีรถจอดอยู่
แต่ตัวนี้มันไม่รอดวงนะ
ไอ้ที่ตัวนี้มีรถสปอร์ตว่ะไอ้ตี้นั่นนะแต่ไม่เห็นคนนะเห็นในรถ
รถไม่ได้เทียบนี้นะ ที่มันยิงเราคมๆไปไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อเป็นรถสปอร์ตกับรถอันนี้เสียบในบ้าน กูมี emergency flare นะจะใช้ด่วน2เหลือ5คนนู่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 นตานี่นี่นี่
เห็นแล้ว
โดน1 เม็ด ยิงซ้ำดิ
ไม่เห็น ผมก็ไม่เห็น
หลังกำแพงละ เรียบร้อยโดนฉกละตายแล้ว2-2-2แล้วตา น่าจะนะ มันโดนกดดังออกมาฉกแล้ว ในบ้านนี้มี1อันนั้น2อุ้ย
แอบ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 
ตาหลัง เลย
ยังอยู่
ปั๊มยาดูนะก่อนถึงต้นไม้อะปั๊มยาอยู่
เห็นแล้ว
แล้วมันล้ม โอ้ยกำลังปั๊มยาไอ้สัตว์เอ้ย ตัวเดียวตา สวยแต่ได้ปะ
วิ่งอยู่
แม่งยิงหัวกูเหี้ย
ลงมาคันลงมาคันลงมา
อยากได้ first aid ไว้สัตว์
มีอยู่มีอยู่
กูมี2 อันเหลือ2 อัน เท่ากับ1 2อ้าวรู้แล้ว เท่ากับ ตรงใหญ่อะตรงที่กู mark อะ2 ตัวแล้วก็ใกล้ๆเราตาบ้าน2 ชั้นเนี่ยตัวหนึ่ง อ๋อเพราะว่าอ๋อมันจะมาด้วยกันเลย
คือเขาเมืองมันจะเล่นยากอะเด็กไม่ใช่
นี่ ไอ้ชื่อบูโซนอยู่ศพข้างบนนู่นว่ะ
สปอร์ตเอาบน
ข้างหลังเรา ลงแล้ว
มันจะโดนสองทางนี่ประเด็น
โอ้ฮะ ไอ้หมีอยู่ไหน เจออะไรหมีแล้วไกลๆ หมีมี2 ตัว น้องหนึ่งตาหมีข้างกระดังข้างกระดังมีระเบิดบ้านลูกเกี้ยงขอตรงนี้หน่อย
เอ้า
ลูกนึง
ไม่มี เอ้าใครโดนลูกซองน็อกอะ
น้องหนึ่งมีน้องหนึ่ง ฮะ
ไม่มีคนโดนลูกซองน็อกข้างบนขวามือ
แต่ว่าไอหมีน็อกหนึ่งแล้ว
ในโกดัง
กูแฟด ตรงไหนวะ เข้าเลยเหรอ แฟด ทำไม อยู่ข้างนอกอยู่ ไม่เห็น
เฮ้ยลูกซองนี่อ่ะกูว่าอะไรเหี้ยตรงนี้
ตาย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเล่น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  ข้างในข้างใน ลูกซอง มันปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ต้าถอยมาหน่อย
สวย เอ้ยลูกซองไอ้เหี้ยเข้าอกกูเต็มเต็มเลย
ดี